สำหรับใครที่เล่นเกมรถบรรทุกแล้วเกียร์ Hori มีปัญหา เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับว่าทำยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เริ่มแรกนะครับ กดดาวน์โหลด driver ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมี Hori Device Manager อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของเรา แล้วกดดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วกดดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวเกียร์นี้นะครับ เพื่อทำการตรวจเช็คแล้วก็มาที่ Operate Check นะครับ ถ้าเกียร์มีปัญหาเข้ามาที่ Shifter Setting นะครับ แล้วก็กด Start Calibration เพื่อทำการเซตเกียร์ใหม่ เกียร์ 1 ก็คือเข้าตำแหน่งเกียร์ 1 เสร็จแล้วกดเซตเกียร์ พอหลังจากนั้นเข้ามาเกียร์ 2 ก็กดเซตเกียร์ หลังจากนั้นก็ไปที่เกียร์ 3 ไล่ไปถึงเกียร์ 6 ไปถึงเกียร์ R แล้วก็กดเซตเกียร์นะครับ หลังจากนั้นก็ลองเข้ามาที่ Operation Check อีกครั้งหนึ่งและลองเข้าตำแหน่งเกียร์ตามที่เรา Calibration ไว้ ถ้าตรงแล้วก็คือเป็นอันจบนะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่ Control Panel นะครับ หลังจากนั้นกดที่ Hardware and Sound และ Device and Printer หลังจากนั้นเลื่อนลงมา กดที่ Device นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา กดที่ More Device and Printer จะมีรูปจอย Hori ขึ้น หลังจากนั้นก็กดคลิกขวาและกดเข้าไปที่ Game Controller นะครับ แล้วกดที่ Property เพื่อทำการตรวจเช็ค แล้วก็สามารถลองเข้าตำแหน่งเกียร์ได้เลย แค่นี้ก็เป็นการเช็คและการ Calibration ที่เสร็จสมบูรณ์ครับผม